คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชานะครับ มาแล้วก็มาอยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ก็มันจะมี เอ่อสูตรสแกนสล็อตนะครับ เป็นตัวช่วยอ้างอิงนะครับ แล้วก็บวกกับช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ เดี๋ยว ตัวสูตรสแกนกับตัวเรื่องกลุ่มโบนัสไทม์นะครับ ผมจะยกไปสรุปให้ท้ายคลิปนะ อ่ะก็ เดี๋ยวไปเปิดเทอร์โบแล้วก็ก่อนซื้อนะเทอร์โบ auto สิบนะเหมือนเดิมนะ ตามสไตล์นะครับ วันนี้ผมตั้งใจจะเอาแค่สิบสี่ สิบสี่ เพราะว่าช่วงนี้มันแข็งๆอ่ะ ก็เลยแบบ ไม่ไม่ค่อยอยากดันทุลังขยับไปถึงยี่สิบ ยี่สิบ ถึงจะมีเทคนิคในการหมุนก็เถอะ โอเคปะ คือผมมองว่า สิบสี่ สิบสี่ เนี่ย มันกำลังดีนะเพื่อนๆ คือมันไม่มาก แล้วมันก็ไม่น้อยจนเกินไป แล้วก็ อัตราการจ่ายมันก็โอเคนะ เออ โอเคเลยแหละ เพราะว่าตอนที่ผม เริ่มแรกๆก็ สิบสี่ สิบสี่ นะครับ ตอนที่ยังไม่มีเทคนิคในการกด ยี่สิบ ยี่สิบ นะ อ่ะ เห็นไหม แค่นี้มันก็ คือมันไม่ต้องลุ้นมากอะ แต่ก็ลุ้นอยู่ดีนะว่ามันจะจ่ายหรือเปล่า ถามว่ามันต่างกันเยอะไหม เยอะนะครับ สิบสี่ กับ ยี่สิบ นี่เยอะมากๆเลยนะ โอเค หมุนไปสองรอบก็คืนทุนนะครับ ที่เหลือก็กำไรล้วนๆแล้วนะ อืม ตีกลมๆไว้ว่าบวกเกือบเกือบสองพันแล้วนะ ถ้ามองว่าแบบ เอ้ย มีตังค์ใช้เล่น สองพันสามพันก็โอเคแล้วนะ เยอะนะครับ <laughs> มันเยอะนะ แล้วก็ช่วงนี้ช่วงสิ้นเดือนด้วย เดี๋ยวรายจ่ายเพื่อนก็คงจะมากันแล้วแหละ ก็เก็บไว้ใช้กันนะ โอเคครับ ก็จบไปที่ สี่พันสองร้อย นะ อ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง คือถ้าสำหรับคนที่คิดว่า เอ้ย เอากำไร เอากำไรแบบมาเล่นนะ มา แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน อือหือ เชี่ยเอ้ย เนี่ย แล้วมันก็จะสภาพเดียวกับผมเนี่ย มันก็จะแบบว่า กูไม่น่าเลย อืม ก็ตะกี้จากบวก เอ่อ เท่าไหร่นะ มัน สี่พันสองร้อย ใช่ไหม เราซื้อรอบละพันห้า สองรอบ สามพัน ใช่ไหม เออ จากบวกดีๆนะ ก็คือเพื่อนๆ ถ้าได้นะครับ ถ้าได้ก็ถอน เก็บตังค์ไว้ใช้กันเนาะ อย่า คือช่วงนี้มัน มันค่อนข้างจะแข็งนะครับ คือบวกมากบวกน้อยนะ ผม ผมแนะนำว่าให้ ให้ถอยก่อนนะครับ คือบวกไว้ก่อนนะ โอเค ก็ถามว่าสูตรสแกนสล็อตมันเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดู ครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ของแต่ละเกมนะครับ อ่า มันก็ช่วยได้นะ อืม ช่วยได้เลย ในระดับหนึ่งเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็เรื่องกลุ่มโบนัสไทม์นะครับ ก็คือจะเป็นกลุ่มแลกเปลี่ยนพูดคุยนะครับ พูดคุยเทคนิคต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีเพื่อนๆคอยประกาศช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนอื่นๆนะ หากไปเล่นเกมไหนมานะครับ เอ่อ มีเทคนิคในการเล่นแบบไหน เอ่อ ทุนเท่าไหร่นะครับ ก็จะมาพูดคุยกันนะครับ แบบว่าสมมติว่าไปเล่นมาแล้วแบบ เออ ทุนน้อยแล้วแบบแตกเยอะอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็จะมาพูดคุยกันว่า เอ้ย เบ็ดเท่าไหร่ กดเองหรือเปล่า หรือว่าเปิดเทอร์โบ หรืออะไรยังไง เราก็จะแบบมานั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคกันนะครับ ก็หากใครสนใจนะ คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับ ผมวางไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็จะมี เอ่อ เพจเฟซด้วยนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ คือถ้ามีคนติดตามเยอะ ผมก็จะประกาศกิจกรรมแจกเงินรางวัลที่เพจเฟซนะครับ โอเค ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย